มาดูเหรียญพศกันเหรียญหมุนเวียนค่ะเหรียญหมุนเวียนเหรียญพศนะคะเหรียญสตังทอนค่ะเหรียญสตังทอนรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอพศนี้ นะคะ สองห้าสี่หนึ่งส่งขายได้ค่ะไม่ได้รับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาทนี่นะคะ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาท เหรียญสิบบาทสตังทอนธรรมดาเลยนะคะรับตังทอนมาอย่าลืมพลิกดูพศ เนี่ยค่ะเจอสองห้าสี่หนึ่งแต่ไม่เอาที่ชำรุดที่ดำเยอะๆดำแล้วขอบบิ่นอะไรเงี้ยไม่เอานะคะไม่รับซื้อค่ะรับซื้อที่เหรียญปกติแบบนี้ แต่ถ้าบิ่นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้อยู่อันนี้คือเหรียญ เขาผ่านใช้เขาก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อย นะคะแต่แต่ไม่เยอะนะคะรับได้รับได้บุบเล็กน้อยค่ะบุบเยอะรับไม่ได้นะคะขอบบิ่นเยอะไม่ได้ นะคะเหรียญเหรียญแรกที่รับซื้อเลยคือสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง ค่ะ เหรียญสตางค์ทอนพศ สองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท จะไม่ฟังไม่ผิดนะคะสองห้าสามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทเพราะจำนวนผลิตเขาน้อยนะคะมีความต้องการสูงค่ะราคาจึงได้สูง สองห้า สี่หนึ่ง สองห้าสี่สองสองห้าสี่สาม ค่ะเหรียญราคาเหรียญที่รับซื้อก็จะประมาณนี้นะคะ สองห้าสามหนึ่งเหรียญละ สองห้าสามหนึ่ง เริ่มต้นที่พศเล็กก่อนเนาะ สองห้าสามหนึ่งสองห้าสามหนึ่ง รับตัวติดพี่น้อยอันดับที่สองค่ะรับซื้อนะคะห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท อันดับสองเหรียญนี้ค่ะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่ง จำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญนะคะจำนวนผลิต ราคารับซื้อเท่าไรดีเนาะ สิบบาทปีสี่หนึ่งไม่ได้รับอยู่ห้าสิบบาทอะปกตินะคะห้าสิบบาทแหละนะคะปกติ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อห้าสิบบาท ค่ะแล้วก็มาดูต่อกันสี่หนึ่งไปแล้ว สิบบาทปีสองห้าสี่สอง สิบบาทพศสองห้าสี่สอง โอ้สี่สองล้วนๆเลยสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท ค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทจำนวนผลิตนะคะปีสอง ลืมเปิดไฟ สิบบาทปีสองห้าสี่สองค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะจำนวนผลิตผลิตขึ้นหลักล้านละ สองห้าสามหนึ่งเมื่อกี้ที่รับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทราคา ราคา ราคาห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทจำนวนผลิตนะคะสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตหกหมื่น หกหมื่นสองร้อยเหรียญเท่านั้นค่ะ สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิต หกหมื่นสองร้อยเหรียญ สิบบาทปีสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้าน สามหมื่นเหรียญ ค่ะ สี่สองรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท สิบบาทปีสองห้าสามสี่จริงๆอ่ะสองห้าสามสี่นะป้านาถให้ความสำคัญมากกว่าสี่สองทั้งที่สี่สองอ่ะผลิตน้อยกว่าสามสี่อ่ะผลิตเยอะกว่า นะคะสิบบาทปีสองห้าสามสี่ จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนเหรียญค่ะ ใช้ได้เลยค่ะสวย สิบบาทปีสองห้าสามสี่ จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญ นะคะให้ดูชัดเหรียญลักษณะนี้แบบนี้นะคะพศ พศนี้ สองห้าสองห้าสามสี่ เหรียญพศค่ะเหรียญพศหรือสตังทอนนะคะไม่ต้องดูอะไรมากเลยค่ะสตังทอนรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะเจอพศที่ป้านาถรับซื้อส่งขายได้เลยค่ะ เหรียญพศที่ป้านาถรับซื้อก็อย่างเช่นนะคะสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งรับซื้อ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สิบบาทสองห้าสี่หนึ่ง สิบบาทสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท สิบบาทปีสองห้าสี่สอง รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญแล้วก็สิบบาทปีสองห้าสามสี่อันดับต่อมา สิบบาทปีสองห้าสามสี่จำนวนผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น หกร้อยห้าสิบเหรียญ ค่ะสิบบาทสองห้าสามสี่ ตำแหน่งในบ้านเหรอ สิบบาทปีสองห้าสามสี่ เป็นเหรียญผลิตที่ต่างประเทศค่ะเหรียญนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะเป็นเหรียญที่ผลิตจากต่างประเทศ ตามข้อมูลนะคะ ปีสองห้าน่าเก็บสะสมค่ะ ค่ะน่าเก็บมากค่ะ มาทบทวนให้นะคะอันนี้ปีสี่สี่อันนี้ปี สี่สามอ่าสี่สามไม่ต้องเอาออกเนาะดูอยู่ดูงี้ก็รู้ละทุกคนจะได้เห็นรู้ ค่ะ มาทบทวนกันว่าเหรียญอะไรรับซื้อพศอะไรนะคะเหรียญหมุนเวียนค่ะเริ่มต้นนะคะเหรียญเล็กเลยนะคะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองห้าสี่สองกับสองห้าสี่สี่ รับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทเอ้ยขออภัยค่ะเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทบวกบวก บวกเป็น สามพัน นะคะห้าสิบสตางค์รับพศสองห้าสามศูนย์ ค่ะเหรียญละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เหรียญหนึ่งบาทรับปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวห้าร้อยช่อฟ้าสั้น หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทช่อฟ้ายาวสี่ร้อยค่ะขออภัย อ่าสิบหนึ่งหนึ่งบาทปีสองห้า ปีสองห้าสองเก้า ช่อฟ้าสั้น หนึ่งร้อยช่อฟ้ายาวสี่ร้อยบาทค่ะ